สวัสดีค่ะค่ะคุณพี่ชื่ออะไรคะ
สวัสดีครับ ครับชื่อภูครับผม
พี่ภูเรียกขออนุญาตเรียกชื่อเล่นเนาะค่ะพี่ภูปกติทำอะไรอยู่คะตอนนี้
ครับผม ครับผม ก็เป็นนายหน้าด้วยครับผม
อืมค่ะ
ครับ
แล้วหลังจากเรียนไป1วันแล้วเป็นยังไงบ้างอะคะ
ก็คือที่มานี่ก็คือมาเรียนรู้เรื่องการทำตลาด
อืม
อะไรอย่างนี้ด้วยครับผม
ค่ะ ค่ะ
ครับ
เรียกได้ว่าการตลาดออนไลน์ตอนนี้สำคัญมากในยุคนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ครับเพราะตอนนี้ผมกำลังจะทำโครงการอยู่
อ๋อ
ครับ
ค่ะค่ะ
ประมาณนั้นครับ
แล้วอยากจะฝากอะไรให้กับเพื่อนๆที่ยังไม่ได้มาเรียนแล้วยังลังเลอยู่บ้างอะคะ
ก็เป็นเขาเรียกว่าเดี๋ยวนี้การตลาดออนไลน์มันสำคัญครับก็มาเรียนรู้เทคนิคของการใช้
ค่ะ
Facebook การทำตลาดอะไรเงี้ยครับ
อืม
ครับการทำโครงการในวันนี้ต่อไป
ค่ะ ค่ะ โอเค
ครับผม
ค่ะเรียกได้ว่าการคอร์สการตลาดออนไลน์ของโค้ชวัดนี่คือ สำคัญมากเกี่ยวกับการที่เราจะลงไม่ว่าจะเป็นขายทรัพย์ลูกค้าหรือว่าจะทรัพย์ของเราเอง
ใช่ครับ ถูกต้อง ของตัวเองใช่ฮะ
โอเคเรียกว่าเจาะกลุ่มลูกค้าได้ดีมาก
ครับผม
โอเคขอบคุณมากค่ะพี่ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับผม